อันนี้ก็จะน้ำตาคลอคอจออีกแล้วเนาะล้นจออีกแล้ว
มันเรื่องข้างล่างนั่น
สวยแล้วลูก
มันเรื่องข้างล่างไม่นั่น ก้อน ไม่เพื่อนนั่งข้างล่าง ก็จะเพื่อน
สวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยค่ะ
สิบเครื่องตัว จะเครื่องไหม มาเป็นกาวในตัวลูก ไม่ต้องทากาวก็ติดได้เลยเพราะมันเป็นกาว แค่แตะน้ำให้มันเปียกใส่ได้เลย
เทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวจ้ะ คนบาปร้องได้ไหมคะวันนี้ no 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 เอ้ยพรุ่งนี้ร้องไหมคะ yes โอเคคนบาปพรุ่งนี้ร้องนะคะ เมื่อนี้ก็ได้ให้น้ำเด้อจ้า วันนี้ได้ให้น้ำคือเก่าละค่ะ เวลาน่ารักขอบคุณค่ะยู่สุดๆจ้าค่ะน้องอายสวยน่ารักค่ะ สวยธรรมชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แสดงที่ไหนคะวันนี้อยู่ที่บ้านเดือเด้อพี่น้องวัดบ้านเดือค่ะวัดบ้านเดืออำเภอเมืองในอุดรธานีเลยค่ะ อยู่ในอุดร อีหลากับพี่จ๋าขึ้นกุ้มเปิดบ่ขึ้นจ้าขึ้นอยู่จ้า วันนี้พ่อจ๋าหล่อมากทุกคนถ้าใครไม่ได้เข้าไปดูพลาดมาก พ่อจ๋าหล่อพ่อจ๋าตัดผมใหม่แล้ว เอาเสียงใครร้องเพลงอะไร